รีวิวชีวิตหลังไปงานนวราตรีที่สีลมเรื่องแรกขอให้ทุกคนเตรียมใจไว้เลยว่าความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบตัวจะเปลี่ยนไปนี้แปลกแต่จริงตั้งแต่แทนกลับมาจากนวราตรีเหมือนคนโดนเบิกเนตรให้มองเห็นว่าใครที่รักและหวังดีกับเราจริงๆและใครที่เข้ามาแบบเอาเปรียบเรามักจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างมาเตือนเราตลอดจนสุดท้ายคนที่เข้ามาเพื่อจะเอาเปรียบเราเขาก็แพ้ภัยตัวเองไปจริงๆดีงามของเรื่องนี้ก็มีมันช่วยผลักเราให้ไปเจอแต่คนที่เขารู้สึกดีกับเราจริงๆมันเลยทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและวางใจในการใช้ชีวิตมากการได้อยู่กับคนที่รักเราไม่คาดหวังอะไรจากเรา
เรื่อง อัน คือ ความ เพราะ ขึ้น
มันทำให้แทนกลายเป็นคนที่กล้าลงมือทำกล้าคิดกล้าตัดสินใจมากขึ้นเพราะพวกเขาคือคนที่เชื่อว่าเราทำได้จริงๆ
เพราะ
และเรื่องที่เปลี่ยนไปชัดเจนที่สุดสำหรับเราก็คือเรื่องงานเลยทุกคนที่ผ่านมาแทนได้รับโอกาสจากพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆเยอะมากนะครับทุกอย่างเข้ามาในจังหวะที่ใช่และเป็นปีแรกที่สิ่งที่เราทำหลายอย่างสำเร็จและเริ่มสร้างรายได้ให้กับเรานะครับเอาจริงๆแทนว่าส่วนหนึ่งมันมาจากการที่เราได้ไปเจอผู้คนได้รับพลังงานที่ดีจากคนในงานด้วยครับทุกคนในงานนวราตรีเนี่ยทุกคนคือมาด้วยใจมาด้วยความหวังและพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมมากๆนั้นที่แทนกลับมานะครับแทนรู้เลยว่าเออเอาวะเป็นไงเป็นกันแทนที่เราจะทำตัวสิ้นหวังนะครับสู้เรามีศรัทธาในชีวิตบ้างเพื่อตั้งใจแก้ปัญหาในชีวิตให้หมดไปดีกว่าวันต่อวันให้ดีที่สุดและเอาเวลาที่เหลือไปทำในสิ่งที่รักต่อไปสักทีแล้วมันก็จะผ่านไปได้ทุกเรื่องจริงๆครับทุกคนนวราตรีปีนี้นะครับจัดขึ้นที่ถนนสีลมเช่นเคยในวันที่สองตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับแนะนำให้ไปตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับใครมารถไฟฟ้าแทนแนะนำ
ปี เหมือน เอา คือ คืน ทำ น แนะ
บี ที เอส ช่องนนทรีจะใกล้ที่สุดนะครับขอบอกก่อนว่านี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลและประสบการณ์ของเราที่ได้ไปสัมผัสมานะครับชีวิตจริงไม่มีใครมาช่วยเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่การมีศรัทธาและมีความหวังในชีวิตก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เราก้าวหน้าต่อไปได้ครับ
นะ